สวัสดีครับท่านนักลงทุนที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ท่านนักลงทุนที่รับชมรับฟังนะครับจากทางด้าน YouTube นะ Facebook หมอส่องกล้องนะครับ ท่านนักลงทุนที่รับชมรับฟังนะครับจาก Facebook แมงเม่าสำราญด้วยนะครับ ค่ำคืนวันอังคารครับสามธันวาคมครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สิบเก้านาฬิกายี่สิบสี่นาทีนะครับวันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่ดีมากนะครับเพื่อนทุนครับเซตก็โอ้โห เขียวสดใสกับเขาบ้างนะครับหลังจากที่ลุ่มลุ่มดอนดอนมาพักใหญ่นะครับมีการปรับฐานด้วยนะครับฉะนั้นเนี่ยคำถามของเพื่อนทุนหลายท่านนะครับก็มีเข้ามาโดยเฉพาะลูกค้าเราก็ตามนี่นะครับถามว่าเซ็ตเนี่ยปรับฐานเสร็จหรือยังนะครับจะไปกันต่อหรือยังนะครับนะฮะพันห้าเห็นอีกไหมเดี๋ยวเรามาดูกราฟทางเทคนิคกันนะครับอย่างที่ผมเรียนเรียนทราบนะครับว่า วิธีการสังเกตก็ง่ายๆนะให้ดูตัวนำนะว่าตัวนำมันขึ้นผ่าน จุดที่สำคัญหรือยังถ้าขึ้นผ่านจุดที่สำคัญเมื่อไหร่ก็แน่นอนครับว่ามันมีโอกาสนะที่จะ กลับไปขึ้นต่อนะครับสำหรับภาพนะครับเอาล่ะนะครับไปดูตลาดในต่างประเทศนะครับก็เรียกว่าเขียวสดใสกัน ทุกตลาดนะฮะในเอเชียนะครับนิกเกอิสองสองห้าญี่ปุ่นครับบวกไปถึง หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะเกาหลีใต้ หนึ่งจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ ก็พอๆกันนะครับฮ่องกงฮั่งเส็ง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับสีได้สามร้อยจีนครับบวกไป ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับตลาดเวียดนามติดลบนะครับวันที่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตลาดอินเดียครับ ศูนย์จุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ บวก นะบ้านเราก็คึกคักนะครับวันนี้บวกเรียกได้ว่าแรงทีเดียวครับ สิบเจ็ดจุดหกห้า จุดนะครับ นะปิดทำการไปที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบสี่จุดเจ็ดหก นะครับบวกไป หนึ่งจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ ไปดูใน อันดับหลักทรัพย์นะที่มีการซื้อขายสูงสุดวันนี้นะครับสิบอันดับแรกนี่ก็จะเรียกว่าเป็นกลุ่มตัวนำทั้งสิ้นนะครับ วันนี้ Advance ครับกลับมาคึกคักทีเดียวครับสองร้อยเก้าสิบหกบาทนะครับบวกวันนี้ไปถึงสิบบาทเพิ่มทุน สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ Gulf Energy ครับนี่ฮะอีกตัวหนึ่งนะครับบวกขึ้นมาถึง หกจุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับสี่บาทยี่สิบห้าสตางค์นะฮะนี่ครับ K-Bank นะครับนะบวกมาสองบาทครับปิดไปหนึ่งร้อยห้าสิบสามบาทห้าสิบ อี เอ นะครับมีข่าวการเพิ่มทุนนะครับหนึ่งต่อหนึ่งนะครับก็ลงไปไดลูทนะครับห้าบาทสิบนะครับติดลบไปเจ็ดสิบห้าสตางค์นะครับ สิบสองจุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับหลายท่านที่ถามนะครับก็ไปดูรายละเอียดเรื่องของ ผู้ถือหุ้นนะครับผู้ถือหุ้นเนี่ยเขามีการ เขามีการ เรียกว่าเปลี่ยนผู้อันดับผู้ถือหุ้นใหม่นะไปดูนะนะฮะสองก็คือไอ้เงินที่เขาเพิ่มทุนเนี่ยเอาไปทำอะไรบ้างนะครับเนี่ยก็ไปดูรายละเอียดกันนะครับ InTouch วันนี้ก็ไม่แพ้กันครับห้าบาทยี่สิบห้าบวกนะครับหนึ่งร้อยสองบาทห้าสิบสตางค์นะครับ ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ซี พี โอ ก็บวกเช่นกันครับบาทห้าสิบนะครับขึ้นมา หกสิบสามจุดเจ็ดห้า สองจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับเดลต้าวันนี้ก็ถือว่าลดบทบาทไปนะครับเพราะว่าหุ้นตัวใหญ่ๆก็ขึ้นหมดเดลต้าวันนี้ติดลบบาทหนึ่งนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด เอส ซี บี ก็ขึ้นไม่มากนะครับติดแนวต้านที่เดิมเนี่ยหนึ่งร้อยสิบหกเนี่ยนะครับขึ้นมาห้าสิบตังค์นะครับ บี ดี เอ็ม เอส วันนี้แรงนะครับ สองจุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับบวกมาเจ็ดสิบห้าสตางค์นะครับปิดไปยี่สิบหกบาทแล้วก็ ไอ วี แอล ครับลงไปแนวรับพอดีครับยี่สิบสี่บาทหกสิบนะครับนะลงไปหกสิบห้าสตางค์ครับ สองจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไปดู มูลค่าการซื้อขายวันนี้ก็ สี่หมื่นหกพันเจ็ดร้อยสามสิบสี่ ล้านก็วอลุ่มก็ขึ้นมาด้วยนะครับ ใครล่ะเป็นคนซื้อนะครับแน่นอนครับขึ้นแบบนี้เนี่ยไม่มีใครทั้งนั้นนะฮะสองนักลงทุนรายใหญ่ที่ control ตลาดอยู่นะ นักลงทุนต่างชาติวันนี้กลับมามีบทบาทนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยห้า ล้านบาทบวกนะครับวันนี้เข้ามาซื้อสุทธิในขณะที่กองทุนครับวันนี้เก็บหนักเลยนะครับเก็บค่อนข้างเยอะทีเดียว สามพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ล้านบาทนะฮะนักทุนทั่วไปรายย่อยก็ไม่พลาดนะครับขึ้นมาอย่างนี้ก็ขอขายนะฮะทำกำไรกัน สี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านบัญชีหลักทรัพย์ขายเจ็ดสิบแปดล้านนะครับ เราไปดูตลาด commodity นิดนึงนะครับนะฮะ ตลาดน้ำมันดิบก็ยังไม่ไปไหนนะครับเป็นลักษณะของการเคลื่อนไหวในลักษณะของการ ปรับสงปรับฐานอยู่นะครับตลาดน้ำมันดิบที่ ไนเม็กซ์ นะครับล่าสุดก็บวกขึ้นมาอยู่ในกรอบ sideway เดิมนี่นะครับ นะกรอบ sideway ก็อยู่ที่หกสิบห้าเหรียญยี่สิบแปดกับเจ็ดสิบสี่เหรียญห้าสิบเจ็ดวันนี้บวกมาแปดสิบสี่เซนต์นะครับหกสิบเก้าเหรียญต่อบาร์เรลในขณะที่ตลาดน้ำมันดิบเบรนท์นะครับก็ เคลื่อนไหวในลักษณะเหมือนกันนะครับคือ sideway นะครับกรอบ sideway ด้านล่างก็หกสิบสี่เหรียญสี่สิบสี่เซนต์ด้านบนเจ็ดสิบแปดเหรียญหกสิบเก้าเซนต์นะครับล่าสุดก็บวกอยู่สามสิบหกเซนต์ครับเจ็ดสิบสองเหรียญแปดสิบสองเซนต์นะครับต่อบาร์เรล ในขณะที่นะฮะตลาดทองคำนะครับแน่นอนว่าภาพของการ ปรับฐานนะครับในตลาดทองคำก็ปรากฏอย่างที่ท่านเห็นนะครับฉะนั้น เคลื่อนไหวอยู่ในกรอบ sideway down นะครับล่าสุดก็บวกอยู่ประมาณหนึ่งเหรียญแปดสิบเซนต์นะครับล่าสุดก็ สองพันหกร้อยหกสิบสาม เหรียญต่อออนซ์นะฮะก็เรียกได้ว่า ตลาดทองคำเนี่ยเป็นลักษณะของตลาดที่มีการปรับฐานเป็นที่เรียบร้อยนะครับฉะนั้นเนี่ยก็คงจะไม่แปลกใจนะครับที่ในปรับตัวย่อตัวนะฮะแล้วก็มีการฟื้นตัวสลับแบบนี้นะครับตีกรอบไปเลยครับกรอบ sideway down นะครับถ้าเกิดว่าตัวไหนมันปรับฐานเนี่ยตีกรอบ sideway down ไปเลยนะครับก็จะเห็นภาพนะว่าเออมันจะกลับไปเป็นขาขึ้นได้ไหมหลังจากที่ปรับฐานนะครับเหมือนกับคำถามที่ว่ามานะครับในขณะที่ค่าเงินบาทนะครับ นะค่าเงินบาทใน อัปเดตเลยวันนี้เนี่ยนะครับก็เมื่อนักทุนต่างชาติซื้อสุทธิ นะเข้ามาเนี่ยก็มีแรงขายออกมาพอสมควรทำให้เงินบาทมีแข็งค่าเล็กน้อยครับล่าสุดก็ สามสิบสี่บาทสี่สิบสี่ สตางค์ต่อหนึ่ง ยู เอส ดอลลาร์ แต่ว่ากราฟทางเทคนิคแท่งเทียนของเขาก็ยังอยู่เหนือเส้น ห้าสิบ ใต้เส้น สองร้อย นะลักษณะทางเทคนิคเลยเป็น recovery นะครับเป็นลักษณะแนวโน้มนะที่มีการฟื้นตัวก็คือเป็นแนวโน้มอ่อนค่านะครับที่เป็นภาพแบบนั้นแต่ว่ายังไม่เปลี่ยนแนวโน้มหลักนะครับแนวโน้มหลักยังอยู่ใต้เส้นสองร้อยฉะนั้นก็อย่าเรียกเต็มปากไว้ได้ว่ามันอยู่ในทิศทางอ่อนค่านะครับกลับตั้งมีนิวไฮเหนือ สามสิบห้าบาทสิบแปด สตางค์นู่นแหละนะครับมันถึงจะกลับไปเป็นทิศทางขาขึ้นหรือทิศทางอ่อนค่ากันอีกนะครับอ่ะนี่คือทั้งหมดนะครับที่เล่าสู่กันฟัง แล้วก็ภาพเซตนะครับผมอธิบายในแง่เทคนิคให้กับนักลงทุนนิดนึงว่าคำถามที่ว่า SET Index เนี่ย สิ้นสุดการปรับฐานหรือยังคำตอบคือยังนะครับ คำว่ายังก็คือว่ามันอยู่ในกรอบ sideway down เห็นไหมครับผมตีกรอบให้เห็นเนี่ย บริเวณนี้ชนแนวต้านนะฮะ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบหก ก็คือจุดสูงสุดวันนี้นะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบห้าจุดแปดสี่ เป็นแนวต้านในกรอบ sideway down แปลว่านะแปลว่าพรุ่งนี้สำคัญมากนะครับสำคัญยังไงครับถ้าแท่งเทียนพรุ่งนี้มันเปิดกระโดดขึ้นมาเนี่ยเปิดกระโดดขึ้นมาข้ามแนวแนวต้านนี้นะครับ ก็แปลว่าเป็นไงฮะโอ้มีโอกาสครับว่าเซ็ตจะขึ้นไปทดสอบ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ด บริเวณที่เป็น high เดิมอีกครั้งหนึ่งได้นะครับฉะนั้นพรุ่งนี้จับตาดูให้ดีนะครับแล้วก็ช่วงเย็นในวันพรุ่งนี้เนี่ยก็ไม่น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับนะผมพี่เปี๊ยกคุณแบงค์นะครับก็พร้อมแล้วนะครับที่จะกลับมาเจอกับท่านนักลงทุนลูกค้าเช่นเดิมนะฉะนั้นเนี่ยประเด็นสำคัญที่จะคุยกันก็คือว่าเออมันปรับฐานเสร็จหรือยังหุ้นกลุ่มตัวนำจะเป็นตัวบอกนะครับเนี่ยเดี๋ยวเราพาไปดูหุ้นกลุ่มตัวนำทั้งหมดที่เคยนำตลาดขึ้นมานะครับว่าณปัจจุบันเนี่ยเขาสิ้นสุดนะฮะการปรับฐานตามเซตหรือเปล่านะครับ กลุ่มที่เป็นตัวนำกลุ่มแรกนะครับจะเป็นตัวของ จะเป็นตัวของกลุ่มสื่อสารนะครับรวมถึงกราฟด้วย นะกลุ่มที่สองนะครับจะเป็น banking นะกลุ่มธนาคารนะครับนะณปัจจุบันเนี่ยวันนี้เลยนะครับอัปเดตเลยเนี่ยนะฮะ กราฟทางเทคนิคเขาข้ามบริเวณแนวต้านกรอบ sideway down ได้หรือยังอันนี้คือคำถามที่พวกเราต้องตามดูอ่ะไปเริ่มเลยนะครับไปดู Advance ก่อนครับสื่อสารตัวแรกนะครับที่ อยู่ในกลุ่มชุด A แล้วก็เป็นตัวใหญ่ ยังชนแนวต้านนะครับตรง สองร้อยเก้าสิบเก้า เนี่ยยังไม่ผ่านนะครับ แต่ว่าแน่นอนครับกราฟทางเทคนิคอยู่เหนือเส้น ห้าสิบ มาโดยตลอด แม้ว่าตลาดจะมีการปรับฐานบ้างนะครับ แต่ว่า Advance ไม่ยอมปรับฐานนะครับ ไม่ลงนะฮะนี่ครับแนวต้านตรง สองเก้าเก้า แต่ก็ยังไม่ผ่าน ฉะนั้นพรุ่งนี้ก็สำคัญว่ามันจะผ่านไหมนะฮะนะผ่านไหมสองเก้าเก้าเนี่ยนะฮะถ้าผ่าน สองเก้าเก้า ไปได้แปลว่าแนวโน้มขาขึ้นต่อครับแม้เป็นภาพแบบนั้นนะครับ ตัวที่สองในกลุ่มเขาก็คือ InTouch นะฮะให้ดูได้เป็นกลุ่มตัวนำก่อนเห็นไหมครับ InTouch เนี่ยปรับฐานชัดเจนมากครับ แต่สิ่งที่น่าสนใจ InTouch วันนี้เป็นไงฮะทดสอบนะฮะแนวต้านกรอบ sideway แล้วนะครับ แปลว่าถ้าพรุ่งนี้นะครับแท่งเทียนยก low ทำ high ขึ้นไปก็เป็นอันจบข่าวนะครับว่า InTouch พร้อมที่จะกลับไปเป็นขาขึ้นต่อ แล้วก็ ทดสอบแนวต้าน high เดิมตรง หนึ่งร้อยสิบสามบาทห้าสิบ ได้ นะครับฉะนั้นพรุ่งนี้เนี่ยสำคัญหมดเลยนะครับ นะสำคัญหมดเลยนะครับนี่ฮะกำลังทดสอบแนวต้านกรอบ sideway ครับ นะฮะแทงกำลังแทงทะลุเลย ยังไม่ผ่านนะฮะทางเทคนิค ตัวที่สามคือกราฟนะครับนักลงทุนดูกราฟนะครับ เห็นไหมฮะเหมือนกันเนี่ยยังกระลอกกันมาครับกราฟวันนี้ก็บวกไปถึง หกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับกระโดดขึ้นมาแล้วก็ทดสอบแนวต้านกรอบ sideway down อยู่นะครับนี่คือปรับฐานเช่นกันนะครับเป็นลักษณะของการปรับฐานเช่นกันฉะนั้นเนี่ยถ้าพรุ่งนี้แท่งเทียนยก low ทำ high ครับแน่นอนว่าโอกาสที่จะทดสอบ เจ็ดสิบ บาท ซึ่งเป็น high เดิมมีความเป็นไปได้ทางเทคนิคนะฝากนักทุนติดตามด้วย ต่อมาคือ True นะครับนะ True นะฮะผมไล่กลุ่มสื่อสารให้ดูก่อนนะครับ True เนี่ยเป็นไงฮะปรับฐานเช่นกันครับหลุดเส้น ห้าสิบ วันและนี่ฮะ กำลังทดสอบแนวต้านกรอบ sideway เหมือนกันเป๊ะเลยเห็นไหมครับ นะแปลว่าถ้าพรุ่งนี้เป็นไงฮะผ่านแนวต้านนี้ได้ยก low ทำ high เหนือ สิบเอ็ดบาทเก้าสิบ นะครับโอกาสที่จะเห็น สิบสองบาทสี่สิบ ทางเทคนิค ก็มีความเป็นไปได้พรุ่งนี้สำคัญเช่นกันนะยังไม่ผ่านนะฮะทางเทคนิคต้องบอกว่ายังไม่ผ่านนะครับอ่ะ ตัวต่อไปนะครับกลุ่มต่อไปนะครับจะเป็นกลุ่มตัวนำที่อยู่ในกลุ่มของแบงค์นะครับไปดู เอส ซี บี ครับตัวนี้เนี่ยแม้ว่าเซ็ตจะมีการปรับฐานแต่ เอส ซี บี ไม่ลงนะครับ ลงมาทดสอบแค่เส้น ยี่สิบ วันเท่านั้นครับแล้วก็ขึ้นต่อแต่ขึ้นต่อก็ยังไม่ผ่านแนวต้านตรง หนึ่งร้อยสิบหก อยู่ดีฉะนั้นคำตอบก็คือวันพรุ่งนี้แหละผ่าน หนึ่งร้อยสิบหก ไปได้ก็ได้คำตอบแล้วครับว่าเขาจะเป็นขาขึ้นต่อหรือเปล่าสำหรับ เอส ซี บี กราฟแข็งแรงที่สุดในกลุ่มแบงค์นะครับคือ เอส ซี บี นะครับไม่หลุดเส้น ห้าสิบ ไม่หลุดเส้น ยี่สิบ ด้วยนะครับแม้ว่าเซ็ตจะมีการปรับฐานเห็นไหมนี่คือภาพที่ให้ลงทุนเห็นตัวที่สองคือ บี บี แอล นะครับอันนี้คืออดีตกลุ่มตัวนำมาให้ดูนะครับ บี บี แอล มีการปรับฐานนะครับทุกคนทราบนะครับแล้ววันนี้นะฮะ บี บี แอล ก็ขึ้นไปทดสอบนะฮะบริเวณแนวต้านกรอบ sideway down แล้วนะครับเห็นไหมครับเหมือนกันเลยนะครับแนวต้านกรอบ sideway down คือหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดบาทวันนี้ปิดไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทห้าสิบตังค์ผ่านหรือยังครับยังไม่ผ่านเช่นกัน นะครับตัวต่อไปครับคือ K-Bank ครับนะ K-Bank นะครับตัวนี้ก็เป็นอดีตกลุ่มตัวนำนะครับที่เกิดการปรับฐานมาก่อนแล้ว K-Bank นะครับเห็นไหมฮะกำลังทดสอบนะฮะแนวต้านกรอบ sideway เช่นกันเห็นไหมครับกำลังแทงทะลุตรงนี้คำถามคือมันผ่านไม่ผ่านก็พรุ่งนี้อีกแหละ นะฉะนั้นเนี่ยเราเห็นแรงซื้อของนักทุนต่างชาติเข้ามาเราเห็นแรงซื้อของ นักทุนที่เป็นกองทุนในประเทศเข้ามานะฮะแท่งเทียนคล้ายกับเซ็ตทั้งสิ้นครับ คือกำลังทดสอบแนวต้านกรอบ sideway สำหรับตัวที่หลุดแนวรับบริเวณเส้นห้าสิบตัวไหนที่มีการปรับฐานกำลังทดสอบทั้งสิ้นฉะนั้นเนี่ยบรรยากาศในวันพรุ่งนี้เรียกว่าต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดนะครับว่าแท่งเทียนในวันพรุ่งนี้กลุ่มที่กำลังทดสอบแนวต้านกรอบ sideway จะยก low ทำ high แล้วก็พ้นในกรอบนี้ได้ไหมพ้นกรอบนี้ได้ทางเทคนิคก็ต้องบอกว่าเป็นขาขึ้นต่อนะครับนี่ฮะ K-Bank นะครับ อ่ะมาดูตัวนะครับที่เป็นชุด B บ้างเพื่อนทุนนะชุด B นะครับผมเริ่มจากตัวของกลุ่มที่เคยเป็นตัวนำมาก่อนคือตัวของกลุ่มโรงไฟฟ้าสองตัวครับ นะตัวนี้คือราชบุรีครับเห็นไหมฮะ ราชบุรีแสดงให้ผมเห็นแล้วครับว่าเขาจะขึ้นท็อป นี่ครับไอ้ทางเทคนิคนะฮะเห็นไหมครับ เนี่ยยก low ทำ high ขึ้นมาแล้วครับจากเดิมที่ปรับฐานเห็นไหมปรับฐานลงมา ยี่สิบเก้าบาทห้าสิบ ปรับฐานเสร็จปุ๊บดีดตัวข้ามกรอบ sideway แล้วเห็นไหมครับฉะนั้นเนี่ย ราชบุรีคือตัวที่ จะกลับไปทดสอบ high เดิมทดสอบ high เดิมตรงไหนครับมาดู high เดิมตรงนี้นะครับที่ขึ้นไปเนี่ยจุดนี้นะครับสามสิบสี่บาทยี่สิบห้าสตางค์เป็นแนวต้านในกลุ่มที่เป็น high เดิม นะครับนี่ฮะเห็นไหมครับตัวนี้นะครับนี่ผมชี้ให้ดูนะครับตัวที่สองคือ Echo ฮะ นี่ก็เป็นอดีตกลุ่มตัวนำนะครับที่มีการปรับฐาน Echo ก็ปรับฐานเห็นไหมครับแล้วเหมือนเหมือนลอกกันบ้านมาเลยเห็นไหม เห็นไหมข้ามบริเวณกรอบ sideway down ขึ้นไปแล้วนะครับ เห็นไหมครับแนวต้านตัดไปที่ต้องต้องเจอคือ high เดิมนะหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์ นะครับเห็น <coughs> นักทุนนะฮะฟังผมให้ดีนะฮะ ราชบุรีกับเอ็กโคเนี่ย คุณทราบไหมว่ามันไปถึงไหนฮะ นะถ้าเป็นลูกค้าผมจะรู้นะ oversold ในกราฟเดือนนะครับ นี่ฮะ oversold ในกราฟเดือนนะครับแล้วคนลองดูนะฮะทฤษฎีที่ผมไม่ใช่ทฤษฎีที่ผมตั้งนะแต่เป็นลักษณะเนี่ยมันจะไปถึง overbought ในกราฟเดือนไหม นะแล้วมันจะใช้เวลาเท่าไหร่ที่จะไปถึง overbought ในกราฟเดือน นะแน่นอนครับว่ามันน่าลุ้นมากนะครับนี่ฮะนี่สองตัวนะครับที่ผมมาให้เห็นนะฮะว่าเคยเป็นกลุ่มตัวนำแล้วก็ดีดตัวกลับกลุ่มแบงค์ชุดกลางนะครับชุดกลางก็มี เค ที บี นะครับ อ่าผมจะไล่ไปดูนะฮะเนี่ยกลุ่มแบงค์ชุดกลาง เค ที บี ก็ปรับฐานนะครับแต่ว่าณตอนนี้ก็ กำลังทดสอบกรอบ sideway down เหมือนกัน นะยังไม่ผ่านเหมือนกันนะฮะวันนี้ก็ชนกรอบ sideway down ครับที่ราคา ยี่สิบบาทห้าสิบ แล้วก็ย่อ นะแต่ว่าย่อก็ยังเป็นไงฮะยังแตะเส้นห้าสิบอยู่นะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่ากำลังทดสอบแนวต้านคล้ายเซ็ต นะครับเนี่ยอันนี้คือ อ่า เค ที บี ที ที บี ครับเนี่ยอดีตก็เคยเป็นตัวนำนะครับกลุ่มตัวนำเนี่ย ที ที บี เนี่ยฟื้นยากเพราะอะไรครับเพราะว่าลงไปลึกหลุดเส้นสองร้อยเลยเห็นไหม นะหลุดเส้นสองร้อยเลยนะฮะถ้าหลุดเส้นห้าสิบก็แค่ปรับฐานหลุดเส้นสองร้อยคือเปลี่ยนแนวโน้มฉะนั้นเนี่ยเส้นค่าเฉลี่ยห้าสิบจะกลายเป็นแนวต้านสำคัญตรงบาทสิบแปด ไม่เหมือนกันนะครับ ที แคป นะฮะเนี่ยผมไล่ให้ดูนะครับ ที แคป ก็เคยเป็นตัวนำมาก่อนนะครับแล้วก็นี่ฮะแล้วก็เกิดการปรับฐานหลุดเส้นสองร้อยฉะนั้นแนวต้านตรงบริเวณเส้นห้าสิบนะครับห้าสิบบาทห้าสิบจึงเป็นแนวต้านสำคัญนะ ยังไม่ฟื้นเช่นกันเห็นไหมครับลักษณะอย่างเงี้ยนะครับอันนี้คือกลุ่มที่เป็นตัวนำเคยเป็นตัวนำแล้วก็ลงไปลึกลงไปลึกคือเปลี่ยนแนวโน้มเป็นหลุดเส้นสองร้อยนี่จะฟื้นยากตัวไหนที่ยังไม่หลุดเส้นสองร้อยเห็นไหมครับมันจะฟื้นได้เร็วแล้วก็กำลังทดสอบแนวต้านสำคัญทั้งสิ้นนะครับอ่ะไปดูอีกตัวหนึ่งนะครับในกลุ่มนี้คือ เค เค พี ครับนะตัวนี้ก็ rebound ค่อนข้างแรงนะวันนี้นะฮะนะไม่หลุดเส้นสองร้อยครับตัวนี้ฮะปรับฐานไม่หลุดเส้นสองร้อยวันนี้ก็บวกไป สองเปอร์เซ็นต์ ครับห้าสิบเอ็ดบาทนะนั้นการที่มันไม่หลุดเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยทางเทคนิคเขาก็ต้องบอกว่าแนวโน้มเนี่ยหลักยังไม่เปลี่ยนนะครับยังไม่เปลี่ยนแม้ว่าจะมีการปรับฐานแต่แนวโน้มหลักยังไม่เปลี่ยนนะครับฉะนั้นหลุดเส้นสองร้อยเนี่ยมันจะใช้เวลาในการฟื้นตัวนะช้านะฮะแล้วก็ถ้าลงลึกไปมากกว่านั้นในกราฟ week กราฟมันการฟื้นตัวจะช้าระยะเวลาในการฟื้นตัวก็จะ ลดหลั่นกันลงไปนะครับตาม time frame นะฉะนั้นเนี่ยผมเอามาให้พวกเราดูว่ามันมีหุ้นนะครับที่เคยเป็นตัวนำมาก่อนเกิดการปรับฐานแล้วมันมีเบรกแนวต้านนะครับนะฮะโดยเฉพาะกลุ่มโรงไฟฟ้าที่ผมไม่เห็นเห็นไหมนะฮะสองตัวนะตัวนั้นเคยขึ้นมาเยอะนะฮะแล้วก็เกิดการปรับฐานแต่ณปัจจุบันก็เบรกกรอบ sideway down ในขณะที่หุ้นตัวอื่นที่เป็นตัวนำในกลุ่มชุด A ตัวใหญ่ มีเฉพาะ Advance ตัวเดียวนะครับที่เขาไม่เคยลงนะฮะแม้ว่าจะมีการปรับฐานแต่ว่าไม่เคยลงเลยแต่ก็ยังไม่ผ่านตรงแนวต้านใกล้ๆสามร้อยเนี่ยไม่ผ่านสักทีก็ต้องไปดูพรุ่งนี้ใช่ไหมส่วนตัวอื่นที่ปรับฐานไปแล้วนะครับโดยเฉพาะกลุ่มที่เป็นแบงค์นะฮะกำลังทดสอบแนวต้านสำคัญทั้งสิ้นนะฮะแล้วก็ตัวที่เป็นตัวรองตัว B นะครับ N-Touch นะครับกราฟก็กำลังทดสอบแนวต้านสำคัญฉะนั้นเนี่ยคำตอบเราก็จะได้พรุ่งนี้ครับ จะได้พรุ่งนี้ซึ่งผมกับพี่เปี๊ยกนะครับแล้วก็คุณแบงค์เนี่ยก็จะได้มานั่งสนทนากันประเด็นนี้แหละว่าเออเซ็ตมันปรับฐานเสร็จหรือยัง นะฮะแล้วก็หุ้นที่เป็นตัวนำเนี่ยก็หลายตัวก็กำลังทดสอบแนวต้านสำคัญฉะนั้นเนี่ยค่ำวันพรุ่งนี้นะครับสองทุ่มโดยประมาณเดี๋ยวกลับมาเจอกันแล้วก็ท่านจะทราบนะครับว่าว่าภาพของตลาดเนี่ยจะกลับมาได้ลุ้น หนึ่งพันห้าร้อย อีกไหมนะครับนะต้องฝากพวกเราติดตามสองทุ่มพรุ่งนี้นะครับทีมงานแมงเม่าสำราญของเราก็เดี๋ยวจะมาพบปะกับนักลงทุนเช่นเคยครับสวัสดีครับ